นะคะให้เด็กๆระบายสี ให้เท่ากับจำนวนตัวเลขนะคะ เลขนี้นะคะ เลขเก้าค่ะ ให้เด็กๆระวะระบายถังน้ำเก้าใบนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมานับไปพร้อมกับคุณครูนะคะอ่านับค่ะ หนึ่ง เวลานับให้เด็กๆขีดที่ถังน้ำเลยนะคะ กันลืมค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครบเก้าหรือยังคะ ครบแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีที่เด็กๆขีดไว้นะคะ เก้าภาพค่ะ ถังน้ำเก้าใบ ต่อไปค่ะ ข้อที่สอง เลขอะไรเอ่ย ใครรู้จักเลขห้านะคะ เลขห้า ให้เด็กๆระบายลูกบอลห้า ใบนะคะ หานับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบหรือยังคะ ครบแล้ว ระบายลูกบอลที่เราขีดเส้นไว้นะคะ ต่อไปค่ะ เลข เลขอะไรคะ นี่ อันนี้เลขอะไร นี่ เลขสาม นกสามตัว อ่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม เด็กๆก็ระบายนกไปสามตัวค่ะ ต่อไป เลขนี้เลขอะไรเอ่ย ใครรู้จักบ้าง นี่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 เลขอะไรคะ เลขแปด แก้วกาแฟ แปดแก้วนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ครบแปดแล้ว เด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ ข้อสุดท้าย เลขอะไรคะ เลขเจ็ด เลขเจ็ดเหมือนปืนแฝดนะคะ เด็กๆก็ระบายสุนัขไปเจ็ดตัว ตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปนะคะ เขาให้เด็กๆขีดเครื่องหมายถูก ภาพที่เรียงลำดับจากมากไปหาน้อย อ่ะ มาดูภาพแอปเปิลค่ะ แอปเปิล นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เด็กๆหาที่ว่างๆเขียนเลขสี่ไว้เลยค่ะ อ่า ต่อไป หนึ่ง สอง สาม สามใบเด็กๆหาที่ว่างๆเขียนเลขสามเลยค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง เด็กๆเขียนเลขสองเลยค่ะ อ่ะ เด็กๆดูซิ แอปเปิลนะคะ เขาเรียงจากมากไปหาน้อยหรือเปล่า อ่า เยอะที่สุดคือสี่ใบใช่ไหม สี่ลูกนะคะ เยอะที่สุดคือแอปเปิลสี่ลูก ตามลงมาก็คือสามลูก ตามลงมาอีกก็คือสองลูก ดังนั้น ข้อนี้นะคะ ข้อภาพแอปเปิลนะคะ เขาเรียงจากมากไปหาน้อยให้เด็กๆเขียนเครื่องหมายถูกค่ะ ขีดเล็กๆ แล้วก็ลากขึ้นเลยค่ะ ต่อไปค่ะ มาดูหมวกนะคะ อ่า นับค่ะ หนึ่ง อ่ะ เขียนเลขหนึ่งไว้ ต่อไป หนึ่ง สอง เขียนเลขสองไว้ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง เขียนเลขสองไว้ อ่ะ เด็กๆดูซิ ข้อนี้เขาเรียงจากมากไปหาน้อยไหม อ่ะ คุณครูว่าข้อนี้เขาเรียงจาก น้อยไปหามากนะคะ ข้อนี้เด็กๆไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไปค่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ หาที่ใส่เลขสามไว้ค่ะ เด็กๆจะได้เขียนตัวเลขเก่งนะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง ใส่เลขสองค่ะ ต่อไปค่ะ หนึ่ง อ่ะ ข้อนี้เป็นยังไงคะ เขาเรียงจากมากไปหาน้อยหรือเปล่า ดูนะคะ จากสามมาเหลือสอง จากสองมาเหลือหนึ่งนะคะ ข้อนี้เขาเรียงจากมากไปหาน้อย เด็กๆขีดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ นับค่ะ หนึ่ง สอง ใส่เลขสองไว้ หนึ่ง สอง สาม ใส่เลขสามค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่เลขสี่ค่ะ อ่ะ เด็กๆดูซิ เขาเรียงจากมากไปหาน้อยไหม อ้าว มันมีสองตัวแล้วก็มาสามตัว แล้วก็มาสี่ตัว แสดงว่าข้อนี้เขาเรียงจากน้อยไปหามากนะคะ เด็กๆไม่ต้องขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ข้อที่ขีดเครื่องหมายถูกคือมีผลไม้นะคะ ผลไม้ มีแอปเปิ้ล กับแอปเปิ้ล แต่เป็นแอปเปิ้ลคนละแบบกันนะคะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายเลย ให้เด็กๆเขียนชื่อข้างล่าง ตรงบรรทัดว่างๆเขียนเลยค่ะ ชื่อใครมีดอเด็ก ก็เขียนดอเด็ก ชื่อครูจิจะต้องมีดอเด็ก จุด ครูจิเป็นผู้หญิง ครูจิก็ใช้เด็กหญิง ชื่อครูจิมีถอฐาน มีสระอิ มีตอเต่า มีสระอิ มีพอพาน มีรอเรืออ่ะครูจิ ให้เด็กๆเขียนแค่ชื่อก่อนนะคะ ให้เด็กๆจำให้ได้ก่อนเนาะ